นี่คือสวนยางห้วยปุโธนะครับ ปลูกมาหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ต้นก็สูงพอสมควร นี่ครับในบรรยากาศฝั่งโน้น นะครับให้เขียด ครับเลื่อนมานะครับ อันนี้สวนยาง ของนายเมืองนางเกตเมื่อวานครับตรงโน้นครับที่ดำๆ ไฟไหม้นะครับของนายเกต ตอนนี้ก็ มาดูสวนยางครับวันนี้ สวนยางเหลืออีกไม่นานก็คงได้กรีดนะครับ อันนี้ครับอันนี้ครับวันนี้วันที่สิบ เอ็ดนะครับสิบเอ็ด มีนาคม อันนี้ครับเจ้าของสวนยางครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย สัมภาษณ์หน่อยครับ เซ็นได้ครับเหนื่อยไหมครับทำสวนยาง อิดก่อ <laughs> เสียงตึก อ่ะโอ้ไปกะ โอ้อย่างโอ้เลย
จางอัว
อิดครับ อ่ะกำ ถ่ายไปตึกๆนี่ถ่ายอยู่นะถ่ายไปเถอะ ถ่ายตึกถ่าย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  นี่เข้ามา ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่ดำเลยเท่าไหร่ยังขาวอยู่
เออในสวนยางน้อยกำลังปลูกได้
โทรหาอยู่เดี๋ยวยังไม่พอดีมาเที่ยวบ้านยังไม่ได้
ปียังไม่ถึงได้ประมาณสัก หกเดือน อืมเข้ามาที่สวนใหญ่ๆนี่ปลูกได้เก็บเสร็จสี่ปีละได้สามปีกว่าละ
ก็กะจะโทรตอนช่อง นี่ใกล้ๆ ก็เดี๋ยวก็ นะก็นอนยี่สิบสามเมษายน
อืม มานี่สวนยางใหญ่มาละ
นานอยู่
ขึ้นมาแถวนี้
ตอนนี้ เมษาส่งไปเลย กี่นาทีละ
ห้าสี่
ห้านาทีกว่าแล้วตอนนี้ ครับตอนนี้ ไอตัวซนไอดื้อนะไอไดมอนด์กระเลียงไปไหนแล้ว กำลังขึ้นมา ได้ยินเสียง พอห้องมาแล้ว
ไดมอน ไดมอนเอ้ย อุ้ยอยู่บนนั่นน่ะ
ทัปปิ้งอ่ะ
ไดมอน ลมห้อง
เพเตอร์อีกอ่ะ
เตะเพชรเตะ เพิ่นน่ะตัวขึ้นแถวเก้าหมื่นบิ้น
สองสวนอยู่นะครับสองสวน ก็ประมาณกี่ต้นครับในนี้ประมาณกี่ต้น
พันกว่าแล้วก็พันห้าร้อยต้นถ้าจะแผ่วแล้วกาสวนนี่นะ
เรา แต่ก่อนก็เป็นป่ารกทึบนะครับเป็นป่าต้นไร่ต้นบง
ต้นใหญ่ๆในปลูกได้
ป่าค่ะ
สี่ปีกว่าละ รุ่นที่สองนี่ได้ประมาณสองปี รุ่นน้อยๆนี่กำลังได้สักหกเดือนแถวละได้มาแล้วฮะไดมอน หันก็ไดมอนพูดหันกัน
จี้ไปกัน
ไดมอน แต่ขึ้นแพ้กะใจ ปล่อยมันย่างก็ได้ไดมอนเท่าเก่งมาเก่งนี่ แพ้ตัวก้นนั้นไดมอนมาเบียดอ่ะ มาเบียมาตัวด่ะ เบีย มานี่ เบียร์มานี่
ไดมอนด์ลองอย่างกับไหม เป็นอย่างละมันซุปเกะออกละ อ่าไดมอนด์ลอง
เดี๋ยวก่อนลงมาหาฮัน ได้กี่อะไรนี้
<laughs> ไดมอนด์เยี่ยมไดมอนด์เยี่ยม มอนก็ไดมอนด์
ก็ขอ ไก่ก็พอแห่ไก่ก็ นะพอลมมาละเดินนั่งนี่ซองพอเน่ อ่ะ อ่ะซองพอเลย อืมซองพอห่างกันเนาะนั่งนั่งซองกันเลย
นี่ปลูกไปแล้วนะบ่เนาะ
ซองที่หนึ่งกันลูก นั่งนั่ง เดี๋ยวซองพอแล้วนี่พอห้างมัน ซองพอละ
พอแนวจอนพอบ่ได้ก็แต่พอ
หันก็หันปูนหันห้างมันก็ เออหันนะเนาะ ของเกียรติใบเหี่ยวมัน นะ ก็ได้ว่า ทำไมเขาให้มันเกิน หันก็
เออนั่นนอนตีไปรับหรือคือละ
อ่า
ฮันนะ เป็นกึ่ง
อ๋อนั่นไผบดับเสียงเลยนะฮะพุ่นฮะสงสัยจะลามโคตรข้างบนดับละคือแล้วมันดับนี่ไม่ได้เนี่ย
ควัน ควันขึ้นเนาะ
อ่าพุ่นนี่
ที่ไม้ของเกียร์นี่มันไม่ลูกพุ่นมาของหมูเขาเจ๊กัน
ลูกต้องพุ่นมาป่ะ
พุ่นเนาะ
อ่า เกิดมันนี่เกิดพุ่นไม้เนี่ย
หัวไห้นี่แม่เข้าหน่อยนะเนาะ
เขาของแฟนมาละเกิด
นี่ของนี่ของใครก็
นี่ของนิกจอนมาที่นี่ อ่า
เปิดท่าน
ตัวนี้นี่ดีดีนี่พืชได้มาหน่อยนี่ ลงหัวเตอร์มันนะลงหาให้ลำไยอยู่นะ ให้เขา เขาพัดจอนมันนะ
ท่านจีขึ้นแล้วนะก็มันดับเสียงนะ
อ่า
ต่อมันอยู่ก็อยู่กลาง
ที่คนนักๆแต่คนไผ่ละคนไผ่ไม่ปลาละ
ของเกียร์เสียหายขนาดนั้น เป็นกึ่งเลยเนาะ เอาไปอยู่เอาไปอยู่ ถ้าลูกคือขนาดเอาปลาค้างนั่นเหรอ
มอน เนี่ยได้มาได้มอน
น้องใคร
ของของอ้อน
ฮะ
จอดไล่เขาอย่างแต่ก็
อืมเคยใส่ข้าวโพด
ปีนี้เหรอ ถ้าหอจอดของแค่อายุตา
ลาลายมันอ่ะ อันนี้ฝนขึ้นปะ
มันกินลงร้อยนะลูก อ่าไม่มาเลี้ยวขนาดนั้นเนาะ เป็นไรย้อนหอยก้นเพื่อนลายขึ้น
ส่วนมากมันจะตามหัวก้อมนะคนหัวก้อมนะเขาชี้เขาโลปลา ทานกลางสามนะ เขาจะไล่เรามานี่นี่
ผ่านนักขนาดนั้น
ยัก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 อ่ะนี่นะ
ที่อันผลิตป้าผ่านป้าบนเนี่ยเนาะเพิ่มลายกัน
อืม
ห้วยลายเนาะ
แล้วเขาพ่นยานี่ก็หล่นให้อาบานนี่ขึ้นมา
ฮะ
เขาปลาขาว พอตัดกับมันนี่มันก็ หั่นห้อยมัน
โลกอ่ะ
กินมันนั่นเลยมาหอมป้อมมากอกขายไปของกอง ไก่ปลาเบิดขันข้าวกันหมดแล้ว เดินเดินมาสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวครับ ครับ
คนเนาะ คนเนาะลงคนเนาะ
สวัสดีครับ ไม่ฟังหมดเป็นหมดโอ้โห ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับจะโต๊ะร้อยเนี่ย แดงสวัสดีครับ ตัวลงถ่ายรูปติ๊กๆ
ดังเบียร์ของฉันนะ หัน
ถึงฮันวงยาไฮไลท์มันเนี่ยเพิ่มลายขึ้นทำจริง
อืม
ที่นี่หัน
ตอนได้ซีกันแบกมาหลุมเท่ เอออินนะ
ว่า ชอบที่หันข้างดีกว่านี่
โอ้
ยองที่หันเนาะ
หันได้หันมาหันไก่นี่กะ
หัน